เรื่องเล่าผีญี่ปุ่น ep.1 โทมิเอะสาวงามผู้ไม่มีวันตาย มีข่าวลือในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ว่าเด็กนักเรียนชื่อโทมิเอะ คาวาคามิ เสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมในทัศนศึกษาของโรงเรียน ร่างของเธอถูกพบในแม่น้ำ ถูกหั่นออกเป็นชิ้นๆ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนฆ่า และทุกคนในห้องเรียนดูมีท่าทีแปลกๆ เหมือนรู้ความจริงบางอย่าง เธอมีดวงตาที่สวย ใบหน้าไร้ที่ติ เส้นผมดำยาวพลิ้วไหว และรอยยิ้มที่เย้ายวนและน่าขนลุก เพื่อนร่วมชั้นเริ่มหวาดกลัว บางคนเริ่มหลงใหลเธออย่างควบคุมไม่ได้ แม้รู้ว่าเธอคือสิ่งผิดปกติ โทมิเอะไม่ใช่คนธรรมดา เธอคือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ เธอไม่มีวันตาย แม้ใครจะหั่นเธอเป็นชิ้น เธอก็จะฟื้นขึ้นใหม่จากเศษเนื้อนั้น งอกออกเป็นโทมิเอะอีกคน มีเพียงความหลงใหล ความหึงหวง และความคลั่งไคล้เท่านั้น ที่จะนำไปสู่ความตายของคนรอบข้าง โทมิเอะเดินทางไปทั่วญี่ปุ่น ทิ้งไว้แค่เศษซากของคนที่เธอรักเกินไป และศพของเธอเองในหลายร่าง ใครก็ตามที่สบตาเธอ จะไม่มีวันลืมเธอได้อีกเลย เรื่องนี้ถูกเขียนโดยอิโต้ จุนจิ เจ้าของฉายา ราชาแห่งมังงะสยองขวัญ ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองหามังงะเรื่อง To Me นะครับ หรือดูหนังผีญี่ปุ่นภาคเดียวกันได้เลยนะครับ มีหลายภาคมาก โทมิเอะนะครับ ก็คล้ายแนนโนนะครับของไทย ก็ไปตามดูได้นะครับใน Netflix นะครับ